เย็นนั้นในทุ่งข้าวเด็กหญิงวัยห้าขวบช่วยผู้หญิงแปลกหน้าที่บาดเจ็บโดยไม่รู้เลยว่าคำเรียกแรกจะเปลี่ยนทั้งชีวิต ถ้าอยากรู้ว่าเธอคือใครดูจนจบ เสียงฟ้าคำรามซ่อนความลับผู้หญิงสวยคนนี้ไม่ใช่เหยื่อธรรมดา อย่ากระพริบตาเพราะหนึ่งคำที่เธอกระซิบจะพลิกทั้งเรื่อง เด็กตัวน้อยกับล็อกเก็ตเก่าและผู้หญิงบาดเจ็บในสายฝน ใครคือคนที่ซ่อนท่วงท่ากงฟูเอาไว้ดูให้ถึงตอนจบแล้วคุณจะเข้าใจ เมื่อรอยเถาวัลย์ที่ข้อมือสว่างในแสงฟ้า ความจริงที่เด็กสาวตาหามาทั้งชีวิตกำลังเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกลมหายใจ ค่ำคืนที่ไฟลามศาลาร้างเด็กห้าขวบได้ยินชื่อของตัวเองจากคนแปลกหน้า ชื่อเดียวกับในล็อกเก็ตทำไมเธอถึงรู้คำตอบอยู่ตอนท้าย ผู้หญิงคนหนึ่งสู้กับเงาในสายฝนด้วยมือเปล่า แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือความผูกพันที่เชื่อมเธอกับเด็กคนนี้ ช่วยคนปริศนาไว้เพียงครั้งเดียว เด็กสาวกลับได้พบความจริงที่บ้านทั้งหมู่บ้านไม่เคยกล้าพูด ทุกก้าวบนคันนาคือลายแทงความลับ ใครกันแน่ที่กำลังปกป้องใครกันแน่ที่กำลังตามหา อย่าปล่อยวินาทีสุดท้ายหลุดมือ ล็อกเก็ตตร้าวเก็บความลับหนึ่งคืนหนึ่งคำ เมื่อถูกเปิดออกความทรงจำทั้งทุ่งจะตื่นขึ้นพร้อมกัน ในฝนที่หนักที่สุดมีเสียงหนึ่งเรียกชื่อที่ไม่มีใครรู้ ถ้าคุณเดาถูกคุณจะขนลุกตั้งแต่นาทีนี้จนถึงฉากสุดท้าย ท่ามกลางไฟควันและเงามีเพียงมือเล็กๆที่จับไว้แน่น ดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่ามือคู่นั้นจับใคร ใครคือหญิงสาวบาดเจ็บ ทำไมเธอสู้เหมือนยอดฝีมือ และเหตุใดเด็กห้าขวบจึงยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อได้ยินคำหนึ่งคำเดียว หาคำตอบไปพร้อมกันจนวินาทีสุดท้ายทุ่งข้าวยามเย็นนิ่งงัน ลมเฉือนกลิ่นดินชื้นหลังฝน แสงทองสะท้อนคันนาเป็นริ้ว จักจั่นเร่งจังหวะเหมือนหัวใจเด็กน้อย เด็กหญิงห้าขวบก้มเก็บฟืน พื้นดินเย็นซึมขึ้นฝ่าเท้า รอยโคลนลูบข้อเท้าเป็นเส้นสีน้ำตาล เสียงนกแสกแหวกอากาศเหนือศาลาร้าง เธอเห็นผ้าขาวสะบัดในหญ้า เป็นผู้หญิงสวยในชุดยาวเปื้อนเลือด ไหล่ซ้ายมีรอยเฉือนลึก ลมหายใจถี่สั้นแต่ดวงตาคมชัด เด็กน้อยวางฟืน ยื่นมือเล็กแตะผิวเย็น เลือดอุ่นซึมปลายนิ้ว กลิ่นเหล็กจางๆคลุ้งขึ้นคอหอย ผู้หญิงพยายามลุก เงาหัวเข่ากระตุกเหมือนกระต่ายถูกกับดัก สายตาเธอสอดส่องรอบคันนา เหมือนกำลังนับทิศทางลมและระยะหลบหนี เด็กน้อยลากผ้าคลุมไหล่ของตน ผูกแน่นรอบบาดแผล ปมเชือกสั่นไหวตามชีพจร ความร้อนจากเลือดแผ่ผ่านฝ่ามือเล็ก ฟ้าคำรามลึกจากที่สภูเขา กลิ่นฟ้าผ่าสะกิดปลายลิ้น แสงแลบวาบทำให้คันนาขาวซีด ดวงตาผู้หญิงสะท้อนประกายเหมือนคมมีด เธอยกนิ้วแตะริมฝีปาก ไม่ใช่คำสั่งแต่เป็นสัญญาณ เด็กน้อยเงียบกริบ ได้ยินเสียงครวญของลมในโพรงไผ่ ปลายน้ำมีรอยเท้าหนัก รอยลึกสลับสั้นเหมือนคนแบกของ ผืนน้ำสั่นเป็นวง ฝูงปลาเล็กพุ่งเข้ากระหญ้า ผู้หญิงขยับข้อมือ เสียงกระดูกขยับเบาเหมือนขลุ่ยแผ่ว สายผ้ารัดกล้ามเนื้อทะแยง ปลายแขนสั่นเพียงชั่วลมหายใจ ความเงียบตึงรัดทั้งทุ่ง มีเพียงเข็มขัดหนังที่เอวเธอสั่น สายตากรีดผ่านแนวต้นข้าว เหมือนวัดระยะระหว่างชีวิตกับความตาย เด็กน้อยเห็นป้ายผ้าสีซีดที่ข้อมือเธอ เป็นลายเถาวัลย์พันดวงดาว เหมือนลายที่ห้อยในล็อกเก็ตของเด็ก ตั้งแต่จำความได้เธอจ้องมันทุกคืน หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ฝ่ามือร้อนเผาแต่ปลายนิ้วเย็นชา ชื่อที่เธอได้ยินในฝันผุดขึ้น ริมฝีปากสั่นโดยไม่ออกเสียง ผู้หญิงเอียงตัวหลบเงาไม้ เงาที่สองเคลื่อนตามช้าๆ เสียงหญ้าเสียดผิวโลหะสั้นคม ชวนให้ผิวหนังตึงทั่วแผ่นหลัง ฟ้าผ่าอีกครั้งกลางเมฆต่ำ กลิ่นฝุ่นไม่ผสมกลิ่นเลือด คันนากลายเป็นเวทีสีเงิน รอยแผลของเธอเป็นดอกไม้แดงเข้ม หญิงสาวยืดหลัง เส้นเอ็นที่คอวาวในแสงฟ้า จังหวะเท้าแผ่วราวแมวป่า แต่พื้นดินสะท้อนแรงเหมือนค้อง มือซ้ายเธอขยับช้า ฝุ่นลอยเป็นเส้นเหนือฝ่ามือ ข้าวที่ชูระเวนตามกระแสลมหายใจ เสี้ยววินาทีเงียบกว่าเสียงหัวใจเด็ก เงาดำโผล่จากทิศคันนาตะวันตก สองก้าวยาวเกือบถึงศาลาร้าง วัตถุยาวในมือสะท้อนแสงวาบ เสียงรองเท้ากระทบขอบนาแข็งกร้าว ผู้หญิงขยับนิ้วเปลี่ยนท่าทาง นิ้วโป้งกดสันมือเป็นรูปดอกบัว สายตาคมนิ่งบนลมหายใจเดียว รอยยิ้มบางเฉียบไม่แตะถึงตา เด็กน้อยได้ยินเสียงโลหะกระทบโลหะ สูงใสและสั้น ฟ้าผ่ากลืนเสียงหมด ทุ่งข้าวกลับสู่ความนิ่งคมกริบ ดวงตาผู้หญิงสะท้อนหน้าของเด็ก แววตานั้นทั้งอ่อนโยนและไกลโพ้น รอยเถาวัลย์ที่ข้อมือสว่างขึ้นในใจเด็ก ความหนาวแล่นจากส้นเท้าถึงท้ายทอย สายฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ กระแทกผิวหนังเหมือนเมล็ดทรายร้อน กลิ่นฝนสดใหม่ชะล้างกลิ่นเลือดเพียงเล็กน้อย เสียงกบจากคูน้ำดังขึ้นรอบด้าน เงาดำยกของยาวขึ้นเหนือไหล่ เด็กน้อยเห็นปลายเหล็กสั้นยืนออก ผู้หญิงก้าวเฉียงชิดตัวเด็ก ฝ่ามือเธอโอบหลังเล็กแนบอก อุ่นอกแผ่วเหมือนผ้าห่ม เสียงหัวใจของเธอตีจังหวะมั่นคง ลมหายใจข้างหูเด็กชัดเป็นเส้น คำหนึ่งไหลผ่านอากาศเบากว่าฝน ชื่อเล่นที่ไม่มีใครรู้ ชื่อที่มีในล็อกเก็ต ชื่อที่แม่เคยกระซิบก่อนหายไป ริมฝีปากเด็กขยับตามเสียงนั้น เงาดำพุ่งข้ามแนวข้าว สายฝนแตกเป็นฝุ่นน้ำ ผู้หญิงบิดลำตัวราวเสือโคร่งในธาร ปลายเท้าปะทะพื้นดังแน่นลึก ข้อมือเธอสะบัดเพียงครึ่งกระพริบตา เม็ดฝนหยุดกลางอากาศในสายตาเด็ก ลมหายใจทั้งทุ่งถูกดึงกลับ จักจั่นเงียบพร้อมกันในวินาทีเดียว ปลอกมีดที่เอวเธอว่างเปล่า ประกายสั้นแล่นจากสะโพกสู่ข้อมือ เงาแรกชะงักกลางทาง หยดเลือดหนึ่งหล่นลงใส่หลังมือของเด็ก ความอุ่นกระทบผิวบาง กลิ่นโลหะเข้มข้นขึ้นในโพรงจมูก หัวใจเด็กเต้นรัวจนเจ็บซี่โครง ม่านตาขยายรับภาพที่กำลังเกิด ผู้หญิงหันหน้ามาชิดเด็ก ดวงตาละลายความกลัวเหลือเพียงสัญญา ฝ่ามือเธอกดล็อกเก็ตที่คอเด็กแน่น เสียงฝีเท้าชุดใหม่โถมเข้าจากอีกฟากคันนา เสียงฝีเท้าชุดใหม่โถมเข้าจากอีกฟากคันนา น้ำกระเซ็นเป็นพวงขาว เงาอีกสามแตกตัวเป็นพัด ลมหายใจของเด็กติดคอแน่น ผู้หญิงย่อตัว ส้นเท้าแตะโคลนเบาเหมือนลมหายใจ ปลายผมเปียกแนบแก้ม ดวงตานิ่งเหมือนผิวน้ำก่อนพายุ เสียงหวีดของโลหะฉีกอากาศ เด็กยกมือปิดหูโดยไม่ทันคิด ฝ่ามือเธอประคองท้ายทอยเด็กไว้ ความอุ่นส่งผ่านเข้ากระดูกสันหลัง เงาแรกฟันลง เธอเปิดแขนขวาเป็นวงกลม เหล็กเฉือนผ่านสายฝนอย่างไร้เสียง หยดน้ำแตกเป็นเม็ดเล็กบนผิวมีด ร่างนั้นล้มทับรวงข้าว กลิ่นดินเปียกเด่นชัด ผ้าคลุมไหล่ของเด็กเปื้อนเลือดใหม่ ความร้อนแล่นขึ้นจากไหล่สู่ใบหู อีกสองเงาโผล่เข้าพร้อมกัน เธอก้าวเฉียงสองจังหวะ ปลายเท้ากดขอบคันนาจนดินแตก ร่างเธอพลิกเหมือนใบไผ่หนีลมแรง เสียงกระแทกหนักและสั้น นกฝูงหนึ่งบินพรืดขึ้นจากกกน้ำ เด็กมองตามจนตาพร่า ขอบผ้าสว่างด้วยฟ้าแลบวาบ ผู้หญิงเช็ดคมมีดกับน้ำฝน เลือดกลายเป็นเส้นชมพูจาง สายฝนไหลตามข้อมือสู่ปลายนิ้ว ดอกหญ้าเอนด้วยรูปคันศร เธอหันกลับมาที่เด็ก คิ้วคลายเพียงครึ่งช่วงลมหายใจ ริมฝีปากขยับเรียกชื่อเดิมอีกครั้ง เสียงนั้นเปิดกล่องความทรงจำในอกเด็ก ภาพในคืนมรสุมโผล่ขึ้น แสงตะเกียงไหวบนเพดานไม้ มืออุ่นลูบผมแล้วหายไป ล็อกเก็ตเย็นแนบอกแทนคำล่ำลา เด็กยกล็อกเกตขึ้นสูง ฝาปิดสะท้อนแสงฟ้า ลายเถาวัลย์ตรงกับข้อมือเธอ รอยยิ้มเล็กของเด็กสั่นอยู่บนคาง เสียงหวีดลมจากแนวไผ่อีกด้าน เงาที่สี่โผล่ขึ้นช้า ผ้าคลุมดำปลิวต่ำระดับเข่า ฝ่าเท้าลงโดยไม่เกิดเสียง ผู้หญิงปล่อยมีดจมในฝัก ยกสองมือว่างต่อหน้าอก ท่าทางกลับเรียบง่ายเหมือนสวดมนต์ แต่ไหล่ขวาแกว่งน้อยเป็นจังหวะล่อใจ เงาดำนิ่งค้าง สายฝนไหลจากปีกหมวกลงคาง แผ่นหลังเขาตึงเหมือนคันธนูดึงสุด นิ่งจนทุ่งข้าวหยุดสั่น เด็กจับแขนเสื้อเธอแน่น ปลายนิ้วจมลงในผ้าเปียก ลมหายใจเธอยาวและลึก หัวใจเด็กค่อยๆเท่ากับจังหวะนั้น เสียงกบเงียบรวดเดียว ทุ่งทั้งผืนแขวนอยู่ในความเงียบ เพียงเสียงหยดฝนแตะผิวน้ำ ดังเป็นเมล็ดแก้วตกลงถาดไม้ เธอพูดประโยคสั้น เสียงทุ้มต่ำกว่าฟ้าคำราม เรียกชื่อฝ่ายตรงข้ามอย่างคุ้นเคย ชื่อเมืองที่เด็กไม่เคยได้ยิน เงาดำขยับนิ้ว มีสั้นยาวเท่าฝ่ามือโผล่จากแขนเสื้อ คมสะท้อนเปลวฟ้าในแนวเฉียง ฝนไหลตามสันคมเป็นเส้นเงิน ผู้หญิงโน้มตัวบังเด็ก ไหล่ของเธอสั่นเพียงน้อย เลือดจากแผลเก่าซึมรอบผ้าผูก สีแดงเข้มกลับมาเคลือบผิวผ้า ดินใต้เท้าเด็กยุบตัว น้ำซึมขึ้นรอบส้น ความเย็นไต่ขึ้นข้อเท้า เสียงหัวใจดังชัดกว่าฝนทั้งทุ่ง เงาดำพุ่งเหมือนลูกศร เธอใช้ฝ่ามือเปล่ารับแนวคม เสียงกระทบดังแหลมสั้น มีดสะท้อนกลับราวชนสันหิน ปลายนิ้วเธอกดเส้นประสาทคู่ตรงข้อมือเขา มีดหลุดหมุนกลางฝน ตกปักลงในดินข้างเท้าเด็ก โคลนกระเด็นขึ้นน่องเป็นลายดอกจัน เงาดำถอยครึ่งก้าว ดวงตาใต้ปีกหมวกสั่นวาบ ชื่อเดิมหลุดจากปากเขา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความแค้นค้าง ผู้หญิงยิ้มบาง เส้นเลือดที่ขมับเต้นนิ่ง เธอวาดฝ่ามือเสี้ยวงวงกลม ทิศลมเปลี่ยนทางราวมีมือที่มองไม่เห็น กลิ่นควันแปลกปลอมลอยมาจากชายทุ่ง กลิ่นน้ำมันเผาผสมใบไผ่สด เด็กไอเบา ดวงตาร้อนเหมือนมีสายเข้า เธอหันหน้าเข้ากลิ่นนั้น สายฝนบดบังปลายทุ่งเป็นม่านเทา เส้นไฟสีส้มคืบตามร่องน้ำ เสียงแตกเปรี้ยของไม้เปียกเริ่มดัง ผู้หญิงขยับปลายเท้า วัดระยะจากไฟถึงศาลาร้าง สายตากลับมาที่เด็ก น้ำเสียงหนักแน่นเหมือนขอบคนา ให้เด็กจับมือเธอ นิ้วเล็กสอดในซอกนิ้วใหญ่ ผิวเธอเย็นบวกอุ่นในเวลาเดียว ชีพจรทั้งสองเต้นรับกัน เงาดำตั้งหลักอีกครั้ง ไฟลามเข้ามาเพิ่มไอร้อน ฝนยังตกแต่ไม่พอจะดับ ควันบิดตัวคล้ายงูใหญ่เหนือทุ่ง ผู้หญิงปล่อยฝักมีดหลุดจากเอว เสียงตกบนโคลนเบาจนแทบไม่ดัง มือว่างยกขึ้นระดับคิ้ว ฝ่ามือซ้ายเปิดฝ่ามือขวาปิด ลมหายใจเธอช้า ฝ่ามือขยับเสี้ยวองศา ร่างกายตั้งเป็นเสาเดียวกลางพายุ ท่วงท่าเหมือนบทสวดของร่างกาย เงาดำพุ่งซ้ำ คราวนี้ต่ำจนแทบเสมอสายน้ำ เธอหมุนเอวส่งน้ำหนักลงส้น ความเงียบแตกเป็นระลอกคลื่น ร่างเขาเซถอยไปชนหลักไม้ เสียงกระแทกดังทึบ ใบหน้าใต้ปีกหมวกเงยขึ้นรับฝน ความดื้อรั้นหายไปชั่วครู่ ผู้หญิงก้มลงระดับตาเด็ก บอกชื่อจริงของตน ชื่อเดียวกับที่หลังล็อกเก็ตสลักไว้ เสียงนั้นทำให้โลกทั้งทุ่งโยกไหวในอกเด็ก ความอุ่นไหลปราดขึ้นสู่ใบหน้า น้ำตาผสมฝนจนรสเค็มหาย กลิ่นผิวของเธอเหมือนดอกข้าวใหม่ ทุกเสียงรอบตัวถอยออกไกล ไฟเริ่มกินชายศาลาร้าง เถ้าดำปลิวเข้าจมูก เด็กจามสองครั้ง มือเธอปัดเถ้าออกจากแก้มเบา เงาดำสุดท้ายก้มเก็บมีดจากโคลน แสงไฟเต้นบนคมเล็ก เขาเงยหน้าช้า ดวงตาเต็มไปด้วยความจำเป็นอันขมขื่น ผู้หญิงยืดหลัง ตั้งมือรูปดอกบัวอีกครั้ง ฝ่ามือค่อยๆลดลงระดับหัวใจ เสียงฟ้าคำรามตอบรับอย่างเชื่องช้า ควันหนาเริ่มกลืนแนวทุ่ง กบกลับมาร้องสั้นตัดยาวไม่สม่ำเสมอ ลานดินใต้เท้าร้อนขึ้นทีละน้อย เม็ดฝนหนักจนผิวหนังชา เธอก้มกระซิบคำเดียวที่หูเด็ก เป็นคำที่มีเพียงสองคนรู้ คำที่เปิดประตูความทรงจำทั้งหมด สายตาเด็กสว่างเหมือนคนตื่นจากฝันยาว เงาดำขยับไหล่เตรียมจู่โจมใหม่ ไฟใกล้เข้าถึงขอบคันนา เธอบิดลำตัวบังเด็กมิด ฝ่ามือวาดเส้นทางลับกลางฝนที่หนักขึ้น เธอตวัดข้อศอกตัดสายฝน แรงลมจากท่ากวาดเฉียดแก้มเด็ก กลิ่นควันถูกผ่ากลายเป็นทางแคบ ความร้อนถอยจากผิวชั่ววูบเดียว เงาดำย่อตัวต่ำกว่าระดับเข่า ปลายมีดเลียเส้นน้ำ เสียงเฉือนน้ำดังบาง ผิวเด็กขนลุกทั่วต้นคอ ผู้หญิงวางส้นเท้าลงจุดเดิม น้ำหนักกดลึกเท่าลมหายใจ เข่าเปิดทิศต้านแรงตรงข้าม เอวหมุนเป็นแกนเงียบ ฝ่ามือซ้ายแตะข้อมือศัตรู ปลายนิ้ววัดชีพจรที่สั่น แรงดึงเปลี่ยนทิศคมมีด ปลายโลหะเฉียดผืนน้ำแทบไม่แตะดิน ไฟแตกเปรี้ยบนคานศาลา สะเก็ดสีส้มปลิวเข้าทุ่ง กลิ่นไม้ไม่หวานขม ลิ้นเด็กชาหนึบ เงาดำฝืนหมุนสวน กล้ามเนื้อแขนยกเป็นสันหิน เขาแยกเท้าสองช่วง รองเท้าลื่นโคลนหนึ่งครึ่งฝ่าเท้า เธอยกหลังมือรับแรงปะทะ เสียงทึบวิ่งเข้ากระดูกไหล่ เส้นเอ็นต้นคอเป็นลายเชือก ดวงตานิ่งเหมือนบ่อบาดาล เด็กได้ยินเสียงเลือดตนเองในหู หนักช้าและใกล้ กลิ่นผมของเธอปนกลิ่นฝน อุนอกยังคงคุมจังหวะหัวใจ ควันพาดข้ามคันนาจนทึบ แสงไฟทำรวงข้าวเป็นทองแดง เงาเธอยืดยาวบนผืนน้ำ ปลายเงาสั่นตามเม็ดฝน เงาดำปัดมีดขึ้นเสยคาง เธอก้มเสี้ยวองสา เสียงคมผ่านเหนือผมหญิงเพียงนิด เม็ดฝนกระจายเป็นฝุ่นเงิน ฝ่ามือขวาเธอวาดครึ่งวง สัมผัสใต้คางคู่ต่อสู้ แรงเพียงพอให้สายตาเขาเงย ลมหายใจเขาขาดช่วงสั้น เด็กแน่นแขนเสื้อเธอ รู้สึกเส้นได้หยาบเสียดปลายนิ้ว ความเย็นจากผ้าเปียกซึมเข้ามือ ชะลอเหงื่อร้อนบนฝ่ามือเล็ก เงาดำแก้เกมก้าวเฉียง ส้นเท้าตอกพื้นสาดโคลน เขาตะบึงเข้าแนวลม ไฟโยนเงาโค้งตามร่าง ผู้หญิงสไลด์เท้าบนดินเปียก เสียงเบายิ่งกว่าสายฝน เข่าเปิดรับและปิดเหมือนประตูไม้ แรงสวนกลับไหลจากส้นสู่ปลายนิ้ว มีดหลุดหมุนอีกครั้ง สะท้อนแสงไฟเป็นดอกไม้ ตกในแอ่งน้ำเกิดคลื่นเล็ก แหวนบนมือเขาสะท้อนตามแนวคลื่น เธอไม่มองมีด สายตาคุมลมหายใจของฝ่ายตรงข้าม มือซ้ายลดลงแนบลิ้นปี่ มือขวาเปิดรับทิศลมใหม่ ไฟกินเข้าแนวไผ่ เสียงแตกดังยาว ใบไผ่เปียกควันลู่ต่ำ เท่าดำลอยวนรอบข้อเท้าเด็ก เงาดำยกมือเปล่า ปลายนิ้วกางรับหยดฝน เขาโน้มตัวเข้าระยะชิด สายตาเล็งคอและลำตัวของเธอ เธอยิ้มเพียงครึ่งหายใจ รอยยิ้มนั้นไม่มีความอ่อนใจ เป็นรอยยิ้มของคนที่กลับบ้าน เป็นรอยยิ้มของคนที่จำทุกรายละเอียดของสนาม เด็กยืดคอขึ้นเล็กน้อย ล็อกเก็ตเย็นแตะคาง เสียงโลหะบางในกล่องสะท้อนฟ้า ลายเถาวัลย์ชัดจนเหมือนมีชีวิต เงาดำกระยะใหม่ เท้าหน้าแตะแนวหญ้าเพียงใบเดียว เขากระชากไหล่ส่งแรงขึ้นแกนสันหลัง อากาศข้างแก้มเด็กสั่นวาบ เธอขยับช้าจนแทบไม่เห็น ไหล่หมุนรับแล้วทิ้ง แรงของเขาไหลผ่านเหมือนน้ำ คมของอากาศหักทิศเอง เสียงข้อต่อเขาร้าวเบา ไม่ใช่เสียงหัก เป็นเสียงเตือน ดวงตาเขากว้างขึ้นหนึ่งช่วงลมหายใจ ไฟลุกถึงธงผ้าขาดวิ่นที่ศาลา ผืนผ้ากลายเป็นแสงสีส้มตกใส่น้ำ กลิ่นไม่ชัดจนแสบตา เด็กหลับตาแล้วเปิดใหม่ทันที ผู้หญิงเลื่อนมือแตะแก้มเด็ก ปลายนิ้วเช็ดเถ้าดำหนึ่งเส้น ผิวเธอเย็นแต่ร้อนของผิวเด็ก ความกลัวถอยหนึ่งก้าวจากอกเล็ก เงาดำยืดตัวเต็มความสูง เสียงหายใจกลายเป็นขูดขีด เขาเอียงคอให้เลือดไหลคล่อง เส้นเอ็นข้างคอโป่งตึง เธอยกมือระดับคิ้ว นิ้วเรียงกันเหมือนกลีบ ข้อมือทำมุมเล็กกับฝ่ามือ จังหวะเท้าตรงกับเสียงกบเว้นวรรค ลมแรงขึ้นจากที่สภูเขา ควันถูกร่นเป็นกำแพงเตี้ย ช่องว่างกลางกำแพงเปิดพาดทุ่ง เหมือนทางเดินที่เพิ่งถูกวาด เงาดำก้าวสู่ช่องนั้น เธอนำเด็กก้าวครึ่งฝ่าเท้าตาม ระยะยังคงตึงเหมือนเส้นสายพิน ทุกเสียงบนโลกคมจนได้ยินหายใจตัวเอง เขาพุ่งอีกครั้งด้วยมือเปล่า ฝ่ามือสับลงจุดลิ้นปี่ เธอหมุนเอวปะทะด้านนอกท่อนแขน แรงถูกย้ายลงสู่โคลนเปียกในพริบตา น้ำสาดขึ้นสูง เม็ดฝนถูกผลักเป็นม่าน ความเย็นพุ่งเข้าหน้าเด็ก ลิ้นรับรสดินชัดขึ้น ผู้หญิงดันปลายคางเขาขึ้น มืออีกข้างประคองต้นศอก แรงกดเบาแต่ตรง เข่าของเขาอ่อนหนึ่งจังหวะ ไฟกัดเข้าขอบคันนา เถ้าร้อนปลิวผ่านข้อเท้า เด็กยกเท้าหลบตามแรงดึงมือเธอ รอยเท้าคู่ใหม่ทับรอยเก่าเป็นรูปปีก เงาดำกัดฟัน เสียงขูดเรียงแปรงเหล็กในลำคอ เขาดึงแขนกลับอย่างดื้อรั้น กล้ามเนื้อกระดูกไหล่เป็นสันชัด เธอผ่อนแรงลงจังหวะเดียว ปล่อยให้เขาถอย ฝ่ามือยังคุมแนวลมหายใจ สายตาไม่ยอมปล่อยเส้นทางกลับ เด็กได้ยินเสียงใหม่ ไม่ใช่ฝนไม่ใช่ไฟ เป็นเสียงกี่ของล้อไม้จากทางชานทุ่ง เสียงนั้นใกล้เข้าทีละช่วงลมหายใจ ผู้หญิงหันใบหูรับเสียง ลมหายใจยังเสมอ เธอก้มบอกคำสั้นให้เด็กเตรียม นิ้วเธอกดหลังมือเด็กหนึ่งครั้ง เงาดำเหลือบตามองไปทิศเดียวกัน ความลังเลเกิดขึ้นทันที ไฟฉายจากล้อไม้กวาดแสงส้มบนควัน เงาคนอีกชุดเลือนอยู่หลังม่านฝน เธอขยับเท้าเข้าระยะประชิด หลังมือแตะปลายคางเขาเป็นสัญญาณ ถ้อยคำแผ่วต่ำออกจากริมฝีปาก เป็นถ้อยคำที่ฝ่าควันคมกว่ามีด เด็กเงยหน้ามองเธอ ดวงตาคู่นั้นอ่อนลงเพียงน้อย ชื่อแม่ก้องอยู่ในอก คอแน่นจนกลืนลำบาก คานไม้ศาลาเริ่มยุบ เสียงดังทึบลากยาว แสงไฟกระเด็นใส่ผิวน้ำเหมือนฝูงดาว ควันพุ่งขึ้นสูงกว่าเสาไผ่ เงาจากล้อไม้หยุดห่างหนึ่งแนวคันนา เสียงคนคุยเบาแฝงความระแวด สายตาทุกคู่ยังไม่เห็นทั้งสามคน ไฟและฝนยังบดบังเส้นสายทั้งหมด เธอก้มลงระดับตาเด็กอีกครั้ง บอกวันเดือนปีที่เคยสาบานหน้าศาลาเก่า เป็นวันที่เด็กไม่เคยลืมแม้ไม่รู้เหตุผล เสียงเธอกลับมาเป็นบ้านของเด็ก เงาดำกระชากลมหายใจครั้งลึก เท้าหน้าขยับเข้ามาอีกครึ่งช่วง สายฝนหนักลงจนผิวเจ็บ แสงไฟส่องคมตาเขาเป็นเส้นยาว ผู้หญิงยกมือขึ้นช้า ทิศลมเปลี่ยนทางเป็นวง ควันเปิดช่องอีกครั้ง ทางหนีและทางสู้ทับกันพอดี ลมเปลี่ยนทางครั้งสุดท้าย ควันเปิดให้เห็นแนวคนจากล้อไม้ เสียงตะโกนถามไถ่ไกลๆไฟฉายแกว่งเหนือทุ่งเป็นวงอุ่น เงาดำลดแขน ดวงตาเขาไหววูบ สายฝนตีหน้าจนคมดุจมีดะ เขาถอยหนึ่งก้าวโดยไม่หันหลัง ผู้หญิงลดมือ ไหลคลายเหมือนปลดหินออกจากเชือก เธอพยักหน้าเล็กน้อยให้เงานั้น คำไม่ถูกพูดก็ยังได้ยิน เงาดำถอยสู่ม่านฝน ไฟจากศาลาสะท้อนบนปีกหมวก ร่างนั้นจมหายไปตามแนวไผ่ เสียงฝีเท้ากลืนในเสียงกบ เธอหันกลับสู่เด็ก นิ้วลูบแก้มที่เปื้อนเถ้า ล็อกเก็ตเย็นแนบอกทั้งคู่ ลายเถาวัลย์ตรงกันพอดี ชื่อเดิมถูกเอ่ยชัด เสียงเธอนุ่มลงจนกลายเป็นบ้าน ตาของเด็กสว่างเหมือนเปิดหน้าต่าง ลมหายใจกลับมาเสมอ ชาวบ้านถึงคันนา แสงโคมส้มส่องผ่านสายฝน ใครคนหนึ่งตะโกนให้ถอยจากไฟ เชือกและน้ำถูกส่งต่อกันเร็ว ศาลาร้างทรุดลงอย่างเชื่องช้า เสาไม้สุดท้ายเปียกจนยอมแพ้ เปลวไฟหายไปใต้ฝน เหลือเพียงควันอบอุ่นตีจมูก เธอยกมือไหว้ผู้คน คำขอบคุณสั้นและหนัก ไม่มีใครถามมากเกินจำเป็น สายตาทุกคู่รับรู้ความเหนื่อยของคืน เด็กจับมือเธอแน่น ฝ่าเท้าเล็กย่ำโคลนเป็นรอยคู่ เสียงรองเท้าล้อไม้เคลื่อนตาม ทุ่งค่อยๆกลับสู่ลมหายใจยาว เธอพาดผ้าคลุมบนบ่าเด็ก ความอุ่นคืบจากไหล่ถึงหลัง เลือดที่เคยซึมหยุดเป็นสีเข้ม ฝนล้างกลิ่นคมออกจากอากาศ พวกเขาเดินผ่าทุ่ง รวงข้าวสั่นรับเหมือนก้มศีรษะ ทางเล็กเป็นเส้นเงาไปสู่หมู่บ้าน ยุงกลางฝนหลบให้ทางโดยไม่ต้องขอ ถึงเพิงไม้ริมลำธาร เสียงน้ำพาใจให้ช้าลง เธอล้างแผลด้วยน้ำเย็นใส มือเด็กวาดวงช่วยอย่างตั้งใจ เธอสอนผูกผ้าใหม่ ปมเล็กแน่นแต่ไม่รัด เด็กจำจังหวะด้วยหัวใจ ฝ่ามือทั้งสองเต้นตรงกัน คืนนั้นนอนใต้หลังคาสังกะสี เสียงฝนเคาะนุ่มเหมือนเพลง แสงโคมกอดผนังเป็นวงกลม เงาทั้งหมดกลายเป็นเพื่อน ยามรุ่งมาถึงด้วยหมอกสีขาว นกแรกของวันร้องบนยอดไผ่ ทุ่งหายใจลึกเหมือนคนตื่นสาย กลิ่นดินใหม่หอมจนยิ้มออก เธอยืนบนคันนา แผ่นหลังตรงสงบ ผ้าผูกแผลสะท้อนแดดแรก ดวงตาอ่อนโยนกว่าคืนที่ผ่านมา เด็กวิ่งมาคว้าเอว ล็อกเก็ตกระทบข้อมือเป็นเสียงใส เธอก้มลงแตะหน้าผาก คำสั้นกว่าลมคือคำว่ากลับบ้าน แม่ลูกก้าวเคียงกัน รอยเท้าคู่เรียงสู่บ้านดิน หน้าต่างเปิดรับแสง ควันข้าวเช้าลอยขึ้นช้า ทุ่งข้าวนิ่งฟังเรื่องที่ไม่พูด ฟ้ายามเช้ากางผ้าสีฟ้าอ่อน รอยเถาวัลย์ที่ข้อมือเธอยังอยู่ เป็นสัญญาว่าจะสอนทางลมให้เด็ก เสียงโม่ข้าวเริ่มดังในหมู่บ้าน หม้อทองเหลืองอุ่นบนเตา ผู้คนยิ้มเมื่อพบทั้งคู่ คำถามถูกเก็บไว้ให้เวลา เธอมองไปทางภูเขา เมฆปอกเป็นเส้นบาง เส้นทางเก่าจางหาย เส้นทางใหม่วาดต่อด้วยฝีเท้าคู่เล็กใหญ่ เช้าแรกสิ้นกลิ่นควันไฟ เหลือเพียงกลิ่นข้าวและดอกหญ้า หัวใจเด็กตั้งอยู่ในจังหวะนิ่ง หัวใจของเธอเต้นนำด้วยความสบาย ลมอ่อนผ่านรวงสุดท้าย โลกทั้งผืนเบากว่าคืนก่อน ประตูไม้บ้านเปิดกว้าง รอยยิ้มหนึ่งยาวเท่าทุ่งข้าวทั้งทุ่ง